สวัสดีครับทุกท่านครับ5 โมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้นะอยู่หลังฟาร์มนะครับ หลังสวน นำตุ้มตอนมาใช้นะครับท่านครับ ได้ใช้เรียบร้อยแล้วครับ ตุ้มตอนที่ทำไว้ ตอนส้มโอครับพี่น้อง นี่ส้มโอส้มโอไม่รู้พันธุ์อะไร กิ่งสวยสวยมัดบนมัดล่างแน่นตึ๊บเลย วันนี้วันที่ 21 นะครับ กี่วันเขาจะออกรากครับผม มุมนี้เป็น ต้นกระโดนนะครับ ต้นกระโดนให้ตายซ้ำสานะ หุ้มเรียบร้อยนะครับ มุมนี้บ้างครับมุมนี้ อันนี้มัดบนอย่างเดียวนะครับ มัดบนอย่างเดียว3กิ่ง นะ มัดบนอย่างเดียว3กิ่งครับ นี่กิ่งหนึ่ง ดูสิว่าเขาจะออกรากพร้อมกันไหม ครับผมขอบพระคุณมากนะครับ บุญรักของมิ่งครับผมสวัสดีครับ